ทำเพิ่ม Honda City ครับ ลูกค้าซื้อมือสองมาครับ มีแต่ดอกชิป ไม่มีรีโมทครับ ช่างตรวจเช็คดูครับ มีระบบรีโมทมาจากโรงงาน ช่างทำการโปรแกรมให้ครับ เป็นทรงศูนย์ครับ ทดสอบระบบครับ ดูจากตาไฟเลี้ยวนะครับ ล็อก unlock ล็อก unlock ครับ รีโมทใช้งานได้ครับ ไขประตูได้ครับ ขึ้นค่าฟันกุญแจโรงงานให้ครับ ล็อก unlock ได้ทั้งสองด้านนะครับ เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ด ล็อก เปิด กดรีโมทล็อก กดรีโมทคลายล็อก เปิดได้ ฝาท้ายครับ เปิด เปิดอีกด้านครับ เปิด ปิด เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ด ทดสอบระบบสตาร์ทครับ เสียบกุญแจ บิด on ครับ บิดสตาร์ทเสร็จสมบูรณ์ครับ สนใจทักแชทได้ครับผม